ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับผมคนเดิม The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะ ผมก็จะไปตามล่าหา Stronghold กัน โอเคนะครับนะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิม ผมก็ต่อจาก อี พี ก่อน ผมไป Nether Fortress ใช่ปะในรอบนี้ครับ ผมอยากได้ปีก Elytra มาบินปึ๊บปึ๊บแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา Stronghold กันนะ go ไปโยนไปไหน ทางนู้นเหรอ โอเค drop อยู่อ่ะหนทางที่ยาวก็อ้าวเดี๋ยว ก็เลยมานั่งรถรางได้เหรอท่านผู้ชม เออ ในเมื่อผมก็ในคลิปก่อนเนี่ย ผมได้เจอ Fortress แล้วใช่ปะผมก็อยากจะมาหา Stronghold บ้างนะ อืมพระอาทิตย์มันค่ำแล้วว่ะท่านผู้ชม แย่แล้วไง จะค่ำแล้ว ใกล้แล้วมั้ง มั้งนะ อยากบินเออว่ะทำไมผมไม่คราฟพลุมา อ้าว ไม่ได้คราฟพลุมาอีกไกลแล้วมั้ง หรือเปล่า เฮ้ย โอเค มาถูก มาถูก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาถูกแล้ว มาถูกแล้ว โอเค แถวมาเอ้ย หมู่บ้าน อ้าว แจ๋ว หมู่บ้าน อันนั้น sniper โอ้โห นึกว่า golem โอเค งั้น ขอ save หน่อยก็แล้วกัน มา ไว้บ้าน มีเตียงไหม ต้องมีดิ นั่นแหละ นอนเลย ฮะ villager อะไรของนายนะเดือพอละ ไป เฮ้ย ไปทางนู้นนะ ไปทางนู้น โอเค เฮ้ย ได้คืนด้วยมีอยู่ เออ โคตรเฟี้ยว น่าจะใช่ละ มันปามาตรงนี้ละ มันน่าจะอยู่ใต้หมู่บ้านเนี่ย ผมเดาอะขอให้เจอ ขอร้อง ขอเจอแบบไม่ใช่ลาวานะ ไม่ใช่ว่าขุดดิ่งไปแล้วเจอลาวานะ ไม่เอานะ โอ้ของในตัวเต็มละ โอ้มีเหล็ก ไม่ต้องการอะเฮ้ยเอ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ my god เจอเลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาดี โอ้ คุณสยาม โอเค ของเกลือ โอเค ก็ก็มีของอยู่ มีเหล็กอ่ะได้อยู่ ทางลงไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ของดีอยู่ งั้นเอานี้เก็บมาเป็นห้องสมุดสองฝั่งไป แล้วเดี๋ยวค่อยมา โอเค ผมต้องไปทางไหนโอ้ ห้องใหญ่ซะด้วย เอ้ย อ้าว เฮ้ย เอาฮะ What the hell เฮ้ย เจอเฉย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ลาวาไม่ไหลนะ มีงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ว้าว โอ้ ว้าว ว้าว สามงามสีเงิน Silver Flint โอเค โอ้โห ใจร้ายจังโมแจง Eye of Ender วางไป ปิบ โอเค เออ เรียบร้อยมา ท่านผู้ชมครับ โอเคนะท่านผู้ชม เราก็ได้เปิดประตูนี่แล้วนะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราจะเข้าไปในนี้กันนะ ไปพิชิตมังกรให้ได้ ไป let's go เยี่ยม โอเค ที่ไหนวะเนี่ย ที่ที่ไหนไม่รู้นะครับนะท่านผู้ชม ก็โอเค ทางแบบนี้ได้อยู่นะครับ โอเค ที่นี่แหละ ของจริง ว้าว ว้าว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ติดอะไรเนี่ย โอเค แปลว่าผมก็ต้อง มันยิงไม่ได้นะครับนะ โอ้ มังกรมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ผมก็ต้องยิงตรงนู้น อันนั้นไม่ได้ นั่นไง อืม หลบได้ เป็นไง โอ้ย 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 อะไร มังกร อะไร อะไร คุณสยาม คุณสยามอะไร เดี๋ยวคุณสยาม คุณคุณสยามใจเย็น คุณสยามใจเย็น ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย คุณสยาม หยุด เดี๋ยวนี้ อย่า อย่าไล่ ไล่ปะ โอ้ my god โอ้ my god คุณสยามไล่ โอ้ my โอ้ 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 no อย่า ขอร้องคุณสยาม ขอร้อง หยุดไล่ หยุดไล่นะ หยุดไล่นะ ว้าว โอ้ย โอเค ที่นี่อันตรายนะ อันตรายมากๆ เฮ้ย เจ้ามังกร โอ้ย อะไรแล้ว คุณสยาม คุณสยาม ว้าว อย่า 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 เออ ตายไป <laughs> คุณสยาม Advancement ได้ละ โอเค เอ้ย มังกร โอ้ย โอ้ย โอ้ มังกรนี่ โอเค งั้นผมต้องทำไงอ่ะ อันนี้ อันนี้ยิงขึ้นได้ไหม จะโดนไหม โอ้ยโอ้ยมังกรมังกรมังกร ใจเย็นโอ้โหมังกร ผมยิงไม่ค่อยแม่นไงไอ้พวกเออโดนด้วย โอเค เออโดน ยิงไม่ค่อยเป็นด้วยไง เอาโดนด้วย <laughs> นั่นแปลว่าผมก็ต้องต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปแล้วก็วาง โอเค จะหมดก่อนไหมเนี่ยบล็อก เออโอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ อย่าคุณสยามคุณไม่เกี่ยวเว้ยคุณสยามโนหยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ย โอเคเกาะผมยังไม่พัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออโอ้ โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอด หยุดเดี๋ยวนี้ มังกร เออได้อยู่ คุณสยามไล่ปะนะ โอ้ย โอเคค่ะตรงนี้ใช่ไหม ฮะ เออได้อยู่ เออเออโดนละ โอ้มังกรนี่เล่นแรงนะ เออโดนด้วยโอ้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  โอ้ โอ้โอ้กอดโอ้กอด มังกรเล่นแรงมังกรเล่นแรงอันตรายมาก โอ้ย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  เออไปเตรียมไฟกับมังกร ไฟกับมังกรได้ เออแรงอยู่ โอ้ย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  มาแล้ว โอ้ยอย่าหนีสิมังกรมานี่แก เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเยี่ยมโอเค จบแล้วโอ้เลเวลโอ้ว้าว โอเคเราพิชิตเจ้ามังกรได้แล้ว โอ้ได้เวลฟรีเยอะเลยฮะโอเค จากที่ผมเล่นมาแล้วผมแทบจะตายเลยมั้ง นะไข่มังกรได้ไหมได้ด้วยไป ได้แล้วไข่มังกร อย่าทำหายก็แล้วกันมันมีแค่หนึ่งชิ้นต่อโลก ซึ่งหายากมาก ผมต่อท็อตปักไว้ใต้นี้ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าได้ไข่มังกรแล้วเย่ แจ๋ว อ่ะแล้วไป เราจะไปหาปีกเลท่ากันต่องั้นเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว End Gateway โอเคตรงนี้โอ้ล่วงไปนี่ผมรอด นั่นอะไรอ่ะ ผมเห็นอยู่ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ผมมีสิทธิ์ตุยแค่รอบเดียว ไป โอเค โอ้โหมา อ้าว เฮ้ย อ้าว อะไรวะ มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ไม่ โอ้ god man แค่ระวังล่วงไปก็พอ ผมโยนไปถึงไหมอะ อะ โยนไปดู เสี่ยง เสี่ยง ถึงป่าวะ เอ้ย ถึงป่าวะ เอ๊ะ หายไปแล้วอะ ถึงไหมอะ เอิ่ม มันหายไปแล้วท่านผู้ชม อ้าว เอาหายไปงี้ได้ด้วยเหรอ ฮะ เอ้ย โยนไปอีกทีหนึ่งดิ ขอร้อง ถึง ถึง อุ้ย โอเค ถึง นู่นไง แล้วอีกงานหนึ่งมันไปไหนแล้ววะ ใช่ไหม นั่นน่ะ ไอ้ก้อนนั่นน่ะ ยิงได้ปะ อ๋อ ยิงได้ โอเค ยิงได้ ยิงได้ ปึ๊บ อ่า ได้จริงด้วย โอเค อ่ะ นายก็ได้ โอ้โห โอ้ย เฮ้ย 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 ตีแรงอยู่นะ คุณสยาม โอ้ย เฮ้ย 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 อย่าเล่นแบบนินจาดิ เฮ้ย เออ เอาไม่ดรอปด้วย อย่า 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 ปึ๊บ ขอร้อง ขอร้อง เออ ถึง อ้าว เกาะแค่เนี้ย มาไหมวะ ขอร้องละเรือ ขอร้อง อยากเจอเรือ ไม่น่ามีเรือ มา มาดิ เออ เออ ได้ลูกหนึ่ง เพื่ออะไรเนี่ย อย่าวาร์ป เออ ลูกเดียว ให้มาทำไมลูกเดียว มี End City ให้บ้างไหม โอ้ อันนี้ไม่โหลดอย่าเพิ่งไป เม้นเผื่อมันอาจจะเป็นหลุม มันอาจจะโหลดหลุมมาก็ได้ โอเค ตรงนู้นไปได้ เนี่ย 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 อย่าเพิ่งไป เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะล่วงลงไป ถ้าผมโยนไปมันจะได้ไหม ปึ๊บ เฮ้ย ได้แน่ เออ ได้ด้วย เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆ โอเค เอ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย ขอ ขอเรือนะ ขอเรือ ขอเรือ ขอเรือนะ ขอร้อง ขอร้อง มีเรือ มีเรือ มีเรือเถอะนะ ขอร้อง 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 มีเรือไหม มีเรือ เออ มี มีเรือ มีเปล่าวะนะ เหมือนจะไม่มีปะ เฮ้ย เฮ้ย มีเรือ โอเค มันได้เวลาละที่ข้าจะต้องมาพิชิตที่นี่ ไป เรามาเริ่มกันเลย let's go มา แกใช่ไหม นั่นแหละ ข้าได้ด้วย ไปด้วยนะ โอ้ว้าว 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 โอ้ หนีอะ ไม่ drop ด้วย แล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนละ วาร์ปขึ้นหลังคาไปแล้วมั้งนะ เออ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วมา ในเมื่อผมก็ได้ไอ้ไอ้นี่มาแล้วผมว่า craft shulker box เลย มาได้แล้ว เย้ ได้แล้ว ได้แล้วนะท่านผู้ชม ผมได้เจ้า shulker box แล้ว ทีนี้ก็มีประโยชน์ละ <laughs> อ่ะ นี่เนี่ย สมบัติ อืม มีประโยชน์ เออ มีอะไรไหมนู่นไง มันอยู่นู่น ขอยิงทักทายหน่อยเต้ โดนด้วย <laughs> เจ้าเรือ ฉันมาแล้ว มา ต้องต่อบล็อกไปอีกแล้วเหรอ ถามจริง อ่ะ Ender Pearl ก็ได้ ลูกสุดท้ายละ ไป โยนไป ไป อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เชิด โอ้ เชิด เฮ้ย อุ้ย รอดได้ไงวะ โอ้ โอ้ เชิด เชิดมาก ถ้าเมื่อกี้ โอ้โห นั่นไงเดินเสียงละ ยิงมา ยิงเอา เอาให้โดนเลย มันอะไรของนายอะฮะ เฮ้ย ยิงมั่วยังแล้วเฮ้ย ไม่โดนเลย พอแล้ว พอแล้ว แบบนี้ ผมคำนวณมาแล้ว ไป ล่วงลงไป เออ แบบนี้เนี่ย โคตรง่าย เดี๋ยวเอา building stand มา เอาหนีเหรอ หนีไปไหน เออ ได้ปีกแล้ว โอเค โอเคนะท่านผู้ชม ผมได้ปีกแล้ว สมบัติ โอเค โอ้โห ของดีจังวะ มา เอามา โอเค เฮ้ย ของดีอยู่ เยี่ยม มา ได้เวลารับปีกอิเลท่าป้า โอเค มา เออ มันใช้อะไรทุบอ่ะ เอาเอามา ในเมื่อผมก็ได้เจ้าปีกอิเลท่ามาแล้ว แล้วเรามี unbreaking ด้วย เฮ้ย มันไปไหนวะ อืม เฮ้ย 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 มาจากไหน เฮ้ย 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 สอง หนึ่ง ไป ล่วงลงไป ล่วงลงไป เออ ผมโอเรื่อง เอ็ม แอล จี แล้วมั้ง เต็มไหมโอเคยังไม่เต็มเก็บมาได้ ใช้มือเปล่าทุบได้ ได้แล้วไป ใส่ปีก อ่าใส่ปีกแล้ว มี End City ที่ไหนอีกไหม ขออีกที อยากไป โอเค งั้น ใส่ปีก ล่อนไปเลย ไป ล่อนไป นี่แน่เราบินได้แล้ว เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เยี่ยม นี่แน่คนไทยบินได้ มา ขอ ขอปีกอะไรท่าที่ใหม่ด้วย End City ที่ใหม่อ่ะ ขอหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวทางคุ้นๆยังแฮะ โอ้ เดี๋ยวเอ้ย อ้าว โอ้โห ได้อีกที่หนึ่งและ มา มานี่เลย มา ได้อีกที่หนึ่งแล้ว เออ Ender Pearl ผมหมดนี่ใช่ปะใช่ มา ปีกเลยท่า ไปรับอีกปีกหนึ่ง ไป let's go นี่แหละ คนไทยบินได้ ไป โอ้โห สั้นแค่นี้ ไม่ เออ เออ drop ด้วย มานี่ ขอ drop ไหมไป drop ด้วย มาได้กล่องที่สอง โอเค ผมได้อีกกล่องหนึ่งละ มาครับ เลยก็แล้วกัน มา ขอ shulker box อีกกล่องหนึ่ง เยี่ยม โอเค ได้แล้ว มาอีกกล่องหนึ่ง แปะแปะ เอาของเก็บ ยกเว้นลูกธนู เอามือขุดนี่แหละ มันขุดได้อยู่แล้ว อ้าว เฮ้ย เออ ไปไงได้วะ ไปไงได้ ใส่ปีกลอดลงไปก็ได้ โอเค อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอย่าไล่ อย่าไล่ ไป let's go อืม เยี่ยม ไปด้วยวิธีการแบบนี้ เป็นอะไรที่ ดีมาก แต่ว่าอาจจะเปลืองบล็อกหน่อย โอเค โอ้ ว้าว จอดแค่นี้เองเหรอ เหนื่อยจังโหลดละ ร้องละร้องละ ถึงนะ ถึงนะ ถึง ถึงไหม ดูแล้วน่าจะถึง โอเค ถึง ถึง โอเค อืม End City อันนี้เมืองใหญ่นะ N End City แบบใหญ่ ใช้ได้ ใช้ได้ มีทางเข้า เชส เอ้ย ไม่ได้ดิ ได้ obsidian แทน โอเค กล่อง shulker ได้ไหมกล่อง Ender Chest ที่ไม่มีอะไรขอก็แล้วกัน ได้เป็น obsidian เราต้องมี silk touch ในการขุด นั่นแหละ เออ ตียากมาก มา ได้อีกอันนึงมา เฮ้ย เฮ้ย silk touch fortune โอ้ อันนี้ของดี มา แล้วเดี๋ยวเรากลับไปพิกัดเริ่มต้นละ โอเค ผมไม่อยากอยู่นี่ ก็ขอหัวมังกรหน่อย เอาไปทำอะไรไม่ได้ละ ไป ขอหัวมังกรได้แล้ว ยังไง แล้วก็พิกัดศูนย์ศูนย์ โอ้ย มันโดนได้ไงวะ มันอยู่ไหนกัน อ่ะ โอเค ไปงี้ได้ ก็ผมต้องไปทางโน้น โอเค ได้ ไป ไปแบบนั้นนะ โอเค ไปนะ แบบนี้ไปได้นะท่านผู้ชม แต่เราจะไปแบบ แบบนั้นฮะนะ โอเค โดยการที่ว่าเราจะบินไปนะ เพราะว่าถ้าเราไปด้วยวิธีอื่นคือมันช้ามากนะ ช้าสุดละ อันนี้คือวิธีที่ไวที่สุดแล้วนะท่านผู้ชม มันไวสุดแล้ว ถ้าช้า ช้ากว่านี้ก็ วิธีต่อบล็อกนั่นเนี่ย อันนั้นคือช้าสุดละ เสีย เราต้องไปข้างหน้าแฮะ ไปไงได้อะ เดี๋ยว เราต้องไปตรงนู้นน่ะท่านผู้ชม แล้วผมจะไปไงอะ โอ้ อย่าบอกนะว่าต่อไปอีกแล้วว่า โอ้ว้าว ได้อยู่ มาได้ แต่ว่า เอ่อ บล็อกมันไม่พอ อือหือ โอเค โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย คุณสยาม คุณสยาม ใจเย็น คุณสยาม เอา เฮ้ย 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 คุณสยาม เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย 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 คุณสยาม เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่าเล่นงี้ คุณสยาม อย่า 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 ทางเข้า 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 แย่ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ แย่ โอ้โห แย่แล้วไง แย่ คุณสยามโกรธอะไรผมวะ อย่าอย่าโทเทมผมไปละหนึ่งอัน มาขอกลับบ้าน โอเค ขอบคุณที่มาส่ง ไปฉันต้องการกลับบ้าน บ้าน ฉันมาแล้ว มาแล้ว ฉันมาแล้วบ้าน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ขอกลับบ้านกันแล้วกัน โอเคครับ ไม่ครับ
โอเค ในคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะ โอเค เราได้ไป End City ไปได้ปีกเลท่าแล้วนะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไป